โย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้กับผมเบฟลิปอีกเช่นเคยมามาดูอะไรตรงนี้เอเลียสกำลังถูกระจกอยู่ข้างนอกนู่น วันนี้เอเลียสจะต้องถูกระจกทั้งวันเลยเราจึงได้คิดแผนดีๆออกซึ่งแน่นอนว่าจะแกล้งเอเลียสในวันนี้นั่นเองและตอนนี้เขามองไม่เห็นเรางั้นนี่คือรางวัลเอเลียส โอเคในเมื่อเอเลียสกำลังถูกระจกอยู่และเขามองไม่เห็นเรามาพูดถึงแผนการกันดีกว่าว่าเราจะเริ่มยังไงสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอเวลาที่เอเลียสไม่อยู่ตรงนั้นเข้าไปแล้วก็ผสมกาวเข้ากับน้ำยาถูกระจก
เหนื่อยจังวะ
ฉันว่าเออนายควรจะทำความสะอาดตัวนี้ด้วยนะเอเลียส ฝุ่นมันเคลอะเลย
ตัวนี้กูเก็บไว้แล้วเอาออกมาทำไมเนี่ย
โอ้โทษที เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดตรงนี้แล้วกัน
โอ้อะไรของมึงนะ
ฉันผิดเองเอเลียส
ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเทอะนะมึงน่ะ
ไม่ต้องห่วงเอเลียสเดี๋ยวฉันจะเก็บกวาดเองเข้าไปแล้วใช่ไหมเอ้ยไปแล้ว โอเคงั้นเราเริ่มปฏิบัติการแผนของเรากันดีกว่ากับเจ้ากาวตัวนี้เราเปลี่ยนไปทากับฟองน้ำที่เอเลียสใช้โอเครีบเลย แน่นอนว่าเราจะเทจนหมดขวดนี้เพื่อความติดแน่นทนนาน โอเคนี่ไงตรงนี้เลยเอาละเทแล้วนะหมดขวดไปเลย ดูนี่ดูนี่ เมื่อเอเลียสจับฟองน้ำแล้วกาวก็จะติดที่มือเขาและถ้าหากว่าเขาไปจับกับบันไดแล้วก็มันก็จะติดกับบันไดหวังว่ากาวจะช่วยให้เอเลียสอยู่กับบันไดนะฟังฉันนะเอเลียสนายจะมีแฟนเป็นบันไดแน่นอนขอโทษน้องชาย
เฮ้ยไม่น่ากินตำบักหุ่งเลยกู
โอเคเข้าไปเลยเอเลียส คือจะบอกว่าเขาไม่เห็นเราจากข้างนอกนะแล้วเราจะแอบทำไมเนี่ย นี่ดูนี่ เอ้ยมองไม่เห็นเลย
ถูกระจกแต่เช้าจะไปจะหายไปครึ่งถังเลย
แค่เอาถังขึ้นมาเช็ดก็ลำบากแล้ววันนี้จะรอดไหมเนี่ยเอเลียส
อ่ะจุจุจุ่มลงไปใส่เด็ดน้ำสักหน่อยแล้วแล้วคุณจะถูยังไงวะนะบันไดทำไมมันสั่นจังวะต้องทำได้อยู่แล้วมันมันสูงจังวะ
เขาจะต้องเช็ดจากข้างบนก่อน
เฮ้ยไม่ถนัดเลยเว้ยน้ำกูเปียกหำหมดแล้ว เอาเป็นว่าเปลี่ยนเป็นข้างนี้แล้วกันอึ๊บอ่ะเข้าที่ละมาไม่ยากหรอกเช็ดกระจกนะ
ดูนั่นสิมือขวาของเขา ติดชัวร์เลย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ออกวะเฮ้ยต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนเฮ้ยมันจะมาสู้แรงกูได้ไงเฮ้ย เฮ้ย เอาติดสองมือแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยหลุดดิวะหลุดดิเฮ้ยดึงดึงมาออกจริงๆนะนะนั่นจะมาจ้าโอ้ยเปียกขำกูอีกแล้ว
ฉันกลัวว่าไข่ก็จะติดกันจังเลย
ใช้กูมาถูกระจกแล้วก็มาแกล้งกูเนี่ยนะมันกาวสูตรไหนเนี่ยไม่หลุดสักทีเฮ้ย เฮ้ย
ฉันว่ากาวมันแน่นอยู่นะ
เฮ้ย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 มันมันมันเริ่มจะไม่ตรงแล้วนะนะกลับมาที่เดิมก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะจ้า
รีบไปดูกันเถอะ
มึงมารับผิดชอบกูเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ยหมดสภาพเลย
มึงจะยืนขำอีกนานไหม
เออนายนายเป็นอะไรไหมเอเลียส
กูสบายดีมั้ง
เกิดอะไรขึ้น
นี่มึงคิดว่ากูจะไม่รู้เหรอเบนฮะ
อะไรเอเอเลียสฉันฉันไม่รู้เรื่อง
โอ้ยพ่อคุณเอ้ยไม่มีใครที่ใช้กาวมากกว่ามึงแล้วกูจะจะไปเผาโรงงานผลิตกาวจริงๆเลย เอาป๋าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
นายจะไปไหนเอเลียส
มึงจะให้กูหันกลับไปบอกมึงก่อนมาล่ะ กูจะบอกว่าสิ่งที่มึงมอบให้กูนะเบนมีความสุขสุดๆไปเลย
ยังไง
ก็แบบนี้ไงโอ้ยเย่โอ้ยเย่กูได้เด้ากับบันไดละ
มันติดแน่นขนาดนั้นเลยเหรอเอเลียส
แน่นอน กูหมดอารมณ์เช็ดกระจกแม่งละ สิ่งที่มึงควรทำตอนนี้ก็คือรับผิดชอบกูไม่ว่าจะไปที่ไหนมึงต้องพากูไป
นายจะไปทั้งสภาพอย่างนี้แน่เอเลียส
กูจะไม่ยอมขายหน้าคนเดียวอย่างแน่นอน
ฉันว่าเรามาหาวิธีเอามันออกกันดีกว่าเอเลียสมันไม่น่าจะยากหรอกนะ
โอ้ยมึงมึงจะดึงทำไมนะ
เอเลียสจะขัดขืนนะ
มันจะโดนรถเขามึงจะเสียเงินไหมจะมาแย่งบันไดจากกูไปได้ไงวะวะมึงอย่าบิดมึงอย่าบิด
เฮ้ยระวังนะ
โอ๊ยโอ๊ยเออเออหยุดก่อนมึงจะเอาบันไดออกหรือว่าฆ่ากูเนี่ย
นายน่าจะอยู่กับมันอีกนานเลยล่ะ โอเคแล้วนายจะให้ฉันเคลื่อนย้ายนายไปที่ไหนเอเลียส
กูจะไปซื้อชานมไข่มุก
ฉันไปซื้อมาให้นายก็ได้ไม่ใช่เหรอเอเลียสทำไมจะต้องไปเอง
มึงไม่เข้าใจหรอกกูจะไปจีบแม่ค้า มันก็สบายอยู่นะแต่มันแคบไปหน่อย กูไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลยเบนเอ้ย เออมึงเข้าของจะช้าหน่อยกูเสียว ไอ้เมียเย็บ
รู้สึกเหมือนนั่งยานอวกาศไหมเอเลียสว่าไง
ไม่เลย เฮ้ย
เหมือนนายบินอยู่เลย
นี่กูเป็นซุปเปอร์บันไดแมนมาแล้วเหรอนะ เฮ้ย
นี่นายรู้ตัวไหมว่านายเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยเอเลียสเฮ้ยใช่แล้ว
ไม่ พวกมึงตั้งหากระเบียดเบียนกู กูหลุดไปได้แล้วกูจะเอาตูดพวกมึงมาติดกับบันได
เอเลียสยิ้ม
อ่า
ไหวไหมคราวเอ้ยฉันอยู่ได้ไม่เป็นไรยืมเงินหน่อยนะเอเลียส
มามามาเงินกู กูจะไปจ่ายค่าขนมไข่มุกเขา
ใกล้จะถึงที่หมายแล้วเอเลียส
กูไม่ดีใจหรอก
ไม่เอาหน้า
แม่ค้าเอาชานมไข่มุกไม่เอาไข่มุกได้ไหม
คงจะไม่ได้ละมั้งเอเลียสได้ค่ะ
เอาครึ่งแก้วพอนะครับ
นายจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเขาเอเลียส
อืม
นายมาจากไหนเนี่ยโดนขโมยแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ดีๆมันก็โผล่มาที่ปากนายเนี่ยนะนายซ่อนเงินไว้ใช่ไหมเอเลียส
หลวงมาจากหำเมื่อกี้
เอาจริงดิ
ยังไม่ได้หลืบดากอีกนะสองร้อย
ใครสอนนายซ่อนเงินตรงนั้น
กูสอนกูเอง
ให้ฉันไปเอาให้ไหมเอเลียส
กูจะไปจีบแม่ค้า
เอเลียสไม่ไหวหรอกนะ เอเลียสมันแคบขนาดนั้นจะเข้าไปได้ไง เอเลียสเอางี้เขาอาจจะอยู่ชั้นสองก็ได้ไหนลองปีนขึ้นไปแล้วถามดูสิฉันว่าต้อง work แน่ๆเลย มาดูกันว่าเอเลียสจะรอดไหม
เฮ้ยกูกูว่ามันมันจะโดนไฟเขานั่นน่ะ
ไม่ต้องกลัวเอเลียสปีนขึ้นไปเลย
เพื่อชานมครึ่งแก้วกูยอม เฮ้ยกูเห็นผัวเขา กูไม่กินแม่งนะชานมไข่มุกนะ
เอเลียสไม่เอาจริงๆเหรอเสียเงินไปแล้วนะแล้วนายจะมาตัดผมจริงๆเหรอเอเลียสเข้าไม่ได้มั้ง
ไม่รู้ละกูกูจะเข้าไป
เดี๋ยวเอเลียสนายอาจโดนไล่ออกมานะเอเลียสไม่ฟังกันเลย
เออมามาตัดผมครับ ไม่ทราบว่าพอจะมีที่นั่งให้ผมไหม
เฮ้ยอะไรอะไรของนายเนี่ย
ผมคงจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ล่ะ
ออกไปออกออกออกไปเลย
เฮ้ยผมไม่เกะกะหรอกนะ
ออกไปจากร้านฉัน
เฮ้ย
ไปเอาบันไดออกก่อนค่อยมาใหม่ไป
กูใส่เองที่ไหนแล้วมันติดให้กูนะ
เป็นอะไรไหมเอเลียส
เดี๋ยวมาเอาบันไดฟาดแม่งเลย
เอเลียสนายจะทำอะไรของนายอีกเนี่ย
กูจะเข้าบวชไปชำระบาปแล้วก็บอกลากาวสักที
นายจะเข้าไปในสภาพอย่างนี้เนี่ยนะเอเลียส โอเคงั้นเราจะไปส่งก็ได้โอเคก็ค่อยนะซุปเปอร์บันได
เบาเบาๆหน่อยนี่นี่มึงจะโยกทำไมนะคิดว่ากูนอนเปรย์แล้วไงเฮ้ยจะจะเออมึงจะวางตรงนี้ทำไมนะ
เออมาช่วยฉันหน่อย
<laughs> มันเอากูแล้ว เฮ้ย
โอ้หนักเป็นบ้าเลย
มึงแค่กูอธิษฐานตรงนี้นะนะ
ขอโทษน้องชาย
จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนนั่นโจรโจรขโมยตู้บริจาค โจรอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหม
ไอ้เบน
ตำรวจมาแล้วเอเลียส
เฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยจะไปจะจอด
ระวังโจรด้วยครับ
จอดที่ไหนขโมยของตอนกลางวันเนี่ย เฮ้ยจอดดิวะ
เอเลียสอย่าบอกนะว่านายจะเข้าไปเอเลียส
กูเหนื่อยละ
เอเลียสกลับกลับบ้านเถอะนะ
เออมามานวดสปาครับ
เฮ้ยเอเลียสจะตูดเปิด
อึด อึดมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะ อึดอึดอึดเดี๋ยวต้องได้อยู่แล้ว เออผมมานวดสปาครับพอจะมีเตียงยาวๆนวดให้ไหม
เออนี่คุณเอาบันไดเข้ามาด้วยทำไมคะ
เออคือมันติดมือผมมาน่ะ
ขอโทษนะคะเอาออกก่อนได้ไหม
อุ้ยกูเกือบได้นวดอยู่แล้วเชียว
เกิดอะไรขึ้นเหรอเอเลียส
โคตรสุดยอด
อะไรนะ
กูเงี้ยนเว้ย
เอเลียส
เรียกบอกขนาดนี้ไม่เรียกมันหมาแล้วล่ะ
เอเลียสจะเข้าไปทำไมเนี่ย
มาว่าไงพ่อหนุ่มถืออะไรมาด้วยเนี่ยเออมันติดมือผมมาน่ะเอาไปข้างนอกก่อนนะ มันขวางคนอื่นเขาอ่ะเรื่องมากจังวะ
เอเลียสที่จริงนายก็ไม่ควรเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่เอาออกไปก่อนนะเฮ้ยโทษนะครับ อย่าปล่อยให้เขาเล่นซนอีกนะ
ขอโทษด้วยครับ
มึงคิดดูว่ากระบองยามกับบันไดกูไหนจะเด็ดกว่ากัน ว่าอะไรนะเมื่อกี้เออไม่มีอะไรครับ
ระวังหน่อยเอเลียส
เฮ้ยมันก็หลบดิวะ
ตอนนี้เอเลียสจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจว่าพวกเรารังแกเขาอะไรประมาณนั้นแต่ดูเหมือนว่าความหมายมันจะกลับกันแล้ว
คุณตำรวจผมไม่แจ้งความ
กลับมาเถอะเอเลียส
กูจะแจ้งตำรวจจับมึงในข้อหาใช้กาวโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณตำรวจ